สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชมเนาะวันนี้แอดมินก็ซื้อกล้วยน้ำว้ามาถวายแม่ตะเคียนทองนะผู้ชมเนาะที่แอดมินถูกหวยเนาะ เพราะว่าแอดมิน ก็ลืมไปจริงๆนะผู้ชมเนาะวันนั้นที่แอดมินมาทำข่าวที่นี่เนาะแอดมินก็พูดว่าถ้า ธูปที่แอดมินจุดธูปไว้ออก หวยในงวดประจำวันที่หนึ่งนะผู้ชมแอดมินก็จะซื้อกล้วยมาถวายนะผู้ชมเนาะ ในที่สุดก็ออกจริงๆนะผู้ชมเนาะแปด ห้าแปดสามนะผู้ชมเนาะ ก็ออกตัวโตนะผู้ชมเนาะ และแอดมินก็ถูกหวยด้วยนะผู้ชมวันนี้แอดมินก็เลยซื้อกล้วยน้ำว้าลูกสวยๆเนาะ มาฝากเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่นะผู้ชมสิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีแล้วนะผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้เนาะแอดมินก็ เดินทางมาถึงแล้วนะผู้ชมเดี๋ยวแอดมินก็จะพาท่านผู้ชม เข้าไป แก้บนด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ รถแอดมินจอดอยู่ฝั่งนู้นนะผู้ชม เมื่อสักครู่นี้ก็ถ่ายทำให้ทางช่องคนสองเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ซื้อน้ำแดงมาถวายเสด็จพ่อกันนะท่านผู้ชมกับเสด็จแม่เนาะแล้วก็งวดที่แล้วท่านก็ให้ถูกนะท่านผู้ชมเจ็ด สามห้านะท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วทางช่องคนสองเลขนะท่านผู้ชม แต่วันนี้นะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็จะมา แก้บนกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้เนาะแอดมินก็ซื้อกล้วยมาแล้วอยู่บนหน้ารถนะท่านผู้ชม ลูกสวยๆเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแก้บนด้วยกันนะท่านผู้ชม เพราะแอดมินถูกหวยกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนั่นเองนะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ แอดมินก็จะ มาขอแก้บนท่านเนาะ เพราะว่า ในช่องของเราคนก็ถูกกันเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมสำหรับ เลขตัวสามแปดนะท่านผู้ชมเนาะ ก็วันนี้แอดมินก็เลยมา ไหว้แม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตนะท่านผู้ชมตัวเลขงวดที่แล้วยังอยู่อยู่เลยนะท่านผู้ชมนี่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยเนี่ยที่แอดมินมาขอวันนั้นนะห้าแปดสามนะท่านผู้ชม ปรากฏว่าหวยออกสามแปดนะท่านผู้ชมนะนี่คือธูปของแอดมินที่จุดไว้ในงวดที่แล้วนะท่านผู้ชม นี่คือหลักฐานนะท่านผู้ชมนะที่แอดมิน มาขอแม่ตะเคียนทองในงวดที่แล้วนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม ในคลิปนี้เนาะ ครั้งแรกเลยนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็มา ขอพรจากท่านแล้วท่านก็ให้ถูกนะท่านผู้ชมห้าแปดสามเนาะ ก็ออกสามแปดนะท่านผู้ชม ตรงตรงกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขงวดที่แล้วเนาะเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตจุดจุดธูปก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็ แอดมินก็จะจุดธูปขอหวยกับแม่ตะเคียนทองเช่นเดิมนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวติดตามแอดมินไปนะท่านผู้ชม แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะอยู่ฝั่ง ทางด้านขวามือของท่านผู้ชมในเวลานี้เนาะส่วนด้านซ้ายมือนะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขที่แอดมินมาขอในงวดที่แล้วนะท่านผู้ชม ส่วนที่กำลังจุดอยู่กำลังไหม้ลงมาอยู่นั้นก็เป็นงวดสำหรับงวดนี้นะท่านผู้ชม อย่าสับสนนะครับตัวเลขฝั่งซ้ายมือเป็นตัวเลขที่แอดมินมาของวดที่แล้วนะท่านผู้ชมนะห้าแปดสามก็เป็นของงวดที่แล้ว ส่วนฝั่งด้านนู้นนะท่านผู้ชมก็เป็นตัวเลขในงวดนี้นั่นเองนะท่านผู้ชม สำหรับกล้วยสวยๆลูกใหญ่ๆนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็เอามาถวายเอามาแก้บนแม่ตะเคียนทองเนาะที่แอดมินถูกหวยในงวดนี้เนาะ พร้อมทั้งน้ำแดงแฟนตาแล้วก็น้ำเปล่านะท่านผู้ชม ที่แอดมินก็เอามาถวายแม่ตะเคียนทองนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูตัวเลขในงวดนี้ด้วยกันนะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งแอดมินก็จะพาท่านผู้ชม ไปเดินเที่ยวก่อนนะท่านผู้ชมนะแล้วเราจะมาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะฝั่งขวามือนะท่านผู้ชมซึ่งเห็นเลขเก้าออกมาแล้วหนึ่งตัวนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวกันก่อนนะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังรอคุณอยู่นะท่านผู้ชมให้คุณมาพิสูจน์ที่ปราสาทภูมิโปนรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับแม่ตะเคียนทองรวมทั้งเสด็จพ่อเสด็จแม่ของเราที่อยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมที่รักษาอยู่ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม ด้านฝั่งนู้นก็จะเป็นเสด็จพ่อของเราเสด็จแม่ของเรานะท่านผู้ชมที่อยู่บนปราสาทฝั่งด้านนู้นเนาะ ใกล้จะสี่โมงเย็นเต็มทีแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ แอดมินที่ขี่รถมาทำข่าวที่นี่ก็ประมาณยี่สิบโลนะท่านผู้ชมจากบ้านแอดมินมาเนาะ ก็มากับรถคู่ใจของแอดมินเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับที่ใครยังไม่เคยมาเนาะ รู้สึกปวดฉี่ปวดเยี่ยวก็ไปทางนู้นได้เลยนะท่านผู้ชมทางสีชมพูฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยวไปเดินเล่นด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลขในงวดนี้ก็ขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปังเหมือนงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้ว ห้าแปดสามนะท่านผู้ชมก็เข้าแบบเต็มเต็มเหมือนกันนะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็เลยเอากล้วยเนาะ มาถวายแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชมนะแล้วก็แอดมินก็ถูกหวย กับแม่ตะเคียนทองด้วยเนาะ ก็เมื่อพูดแล้วนะท่านผู้ชมก็รักษาคำพูดของตัวเองด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับแอดมินก็รักษาคำพูดของตัวเองก็ซื้อกล้วยเอาน้ำแดงเอาน้ำเปล่ามาถวายนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่มาที่นี่ก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวกันนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับบรรยากาศ แบบชนบทของเรานะท่านผู้ชม ความสวยงามยังมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะถึงจะเป็นบรรยากาศแบบต่างจังหวัดแต่เราก็มีความสุขกันนะท่านผู้ชม บางทีเนาะการที่ยังอยู่แออัดอยู่แบบ ในเมืองนะท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้แถวบ้านเรานะท่านผู้ชมเนาะ หากใครคิดถึงแถวบ้านเราก็ เชื้อเชิญนะท่านผู้ชม มาท่องเที่ยวที่ปราสาทภูมิโปนมาขอโชคขอลาภ ขอตัวเลขขอพรกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ของเราซึ่งอยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง ห้าแปดสามนะท่านผู้ชมเนาะให้ถูกเต็มเต็มเช่นเคยนะท่านผู้ชม ซื้อกลับไปกลับมาก็ถูกนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นตัวเลขสวยๆจากช่องของเรานะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลขของเรานะท่านผู้ชม สมัยก่อนคุณแม่ก็ชอบปลูกดอกนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็นับดูว่าได้กี่ดอก บางทีคุณแม่ก็เอาไปซื้อ หวยก็ยังถูกนะท่านผู้ชมนะสมัยก่อนนะที่คุณแม่ของแอดมินยังมีชีวิตอยู่นะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้แม่ท่านก็เสียไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็มาแต่งงานกับคนสุรินทร์นะท่านผู้ชม เพราะบ้านเกิดของแอดมินไม่ใช่อยู่ที่สุรินทร์นะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ปลาตัวใหญ่มากเลยท่านผู้ชม น้ำก็มาจากไหนไม่รู้นะท่านผู้ชมเนาะ น้ำก็เยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมในเวลานี้นะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้เขาเลี้ยงปลากันนะท่านผู้ชมมีปลาตัวใหญ่ๆเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชม สำหรับที่นี่เนาะ อย่าลืมมาท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมเนาะ มาเที่ยวด้วยกันนะท่านผู้ชม มาเห็นความงามของที่นี่ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขที่เราจุดธูปไว้กับแม่ตะเคียนทองกันดีกว่านะท่านผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ดอกไม้ก็สวยๆนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับดอกไม้ที่นี่ สวยไหมท่านผู้ชม สวยเนาะสำหรับดอกไม้นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราได้ทั้งความสวยงามเราได้ทั้ง ตัวเลขสวยๆนะท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะกับตัวเลขที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม สวยนะท่านผู้ชมเนาะ จะมีสายเข้านะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินขอรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ ฮัลโหล อยู่ปราสาทภูมิโปนอยู่เลยตอนนี้
เออตัวเองยังไงก็อย่าลืมซื้อใบติดราคามาให้ด้วยเด้อมันมาหมด
อืม แค่นี้แหละ
เอออย่าอยู่ค่ำมาก
จะสี่โมงเย็นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จะรีบทำข่าวแล้วก็จะรีบไป กลับบ้านนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าก็จะไปถึงบ้านก็อีกยี่สิบโลนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินก็จะ พาท่านผู้ชมเนาะไปดูตัวเลขของเรานะท่านผู้ชมที่เราจุดธูปไว้กับแม่ตะเคียนทองเนาะ ถ่ายทำเสร็จแอดมินก็จะรีบกลับบ้านเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่า จะตัดคลิปตอนค่ำเนาะและแอดมินก็จะไปซื้อของด้วยนะท่านผู้ชม ก็จะไปถึงบ้านเนาะแอดมินก็จะ ไปซื้อของในตัวอำเภอสังขะก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็จะกลับบ้านเนาะ ก็จากอำเภอสังขะไปบ้านของแอดมินก็ไกลอยู่นะท่านผู้ชม ก็กว่าจะไปถึงบ้านเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันกับแม่ตะเคียนทองในครั้งนี้กันดีกว่านะท่านผู้ชม ตัวเลขออกไปถึงไหนแล้วไม่รู้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูด้วยกันเนาะ กล้วยสวยๆเนาะแม่ตะเคียนทองคงกินแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับกล้วยที่แอดมินนำมาถวายเนาะ รวมทั้งน้ำแดงกับน้ำนะท่านผู้ชม ที่แอดมินนำมาถวายเนาะก็ขอให้แม่ ตะเคียนทองเนาะท่านกินอย่างมีความสุขเนาะแล้วก็ให้ตัวเลข สวยๆเนาะ กับลูกด้วยนะแม่เนาะก็ขอให้ถูกอีกครั้งหนึ่งนะแม่เนาะ เห็นไหมแม่ตะเคียนทองดูดน้ำแดงอยู่นะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นน้ำแตกฟองไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายให้ดูนะเพราะว่าเห็นไหมท่านผู้ชม แม่ตะเคียนทองท่านกินน้ำแดงอยู่นะครับตอนนี้เนาะ เห็นไหมเห็นฟองขึ้นไหมท่านผู้ชม ก็ขอให้แม่ตะเคียนทองกินน้ำแดงให้อิ่มเนาะแม่เนาะ เห็นไหมเห็นหลอดหลอดก็โยกนะท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหมเนี่ย แม่ตะเคียนทองท่านดูดน้ำแดงกินอยู่นะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เนาะ กินน้ำแดงให้ชื่นใจนะแม่เนาะแล้วก็บอกตัวเลขตัวเลขที่ตรงนี้ก็ขอให้เข้าอีกงวดนี้นะแม่เนาะแม่ตะเคียนทองจ๋า ก็ขอให้เข้าเนาะ กินกล้วยกินน้ำแดงเด้อแม่เด้อ กินให้อิ่มเนาะแล้วก็สำหรับตัวเลขก็ออกมาอีกแล้วนะท่านผู้ชม แต่ทำไมมีเลขเดิมติดมาด้วยล่ะท่านผู้ชม ฝั่งซ้ายมือเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะส่วนฝั่งขวามือก็เป็นงวดในวันที่สิบหกนะท่านผู้ชม เก้าสามแปดนะท่านผู้ชมเนาะเก้าสาม สามเก้า สามแปด แปดสาม เก้าแปด แปดเก้านะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขในงวดประจำวันที่ สิบหกมีนาคมสองห้าหกสี่ขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปัง นะแม่ตะเคียนทองเนาะ ขอให้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะสามตัวตรงนะแม่เนาะในงวดนี้เนาะ ฝั่งซ้ายมือเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งที่ออกมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะส่วนขวามือของท่านผู้ชมในขณะนี้ ตัวเลขเป็นเก้าสามแปดนะท่านผู้ชมเก้าสามสามเก้า สามแปดแปดสาม รวมทั้งเก้าแปดแปดเก้านะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลข สวยๆในงวดนี้นะท่านผู้ชมนะงวดที่แล้วเข้าสามตัวเต็มๆนะท่านผู้ชม ส่วนงวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะแม่เนาะ จะมาบนมาล่างก็ขอให้มานะแม่ตะเคียนทองจ๋า สำหรับวันนี้เนาะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเรานะครับพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงกับตัวเลขสวยๆในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คุณกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ เห็นไหมท่านผู้ชม แม่ตะเคียนทองท่านกินน้ำแดงอยู่เนาะเห็นฟองขึ้นไหมท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็เอาน้ำแดงมาถวายแม่ตะเคียนทองเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมแม่ตะเคียนทองท่านก็ดูดกินน้ำแดงอยู่เนาะเห็นไหมท่านผู้ชม อร่อยเนาะแม่เนาะ ก็ขอให้แม่กินอย่างมีความสุขนะครับสำหรับ น้ำแดงที่ลูกนำมาถวายเนาะอร่อยดีนะแม่ตะเคียนทอง เห็นไหมท่านผู้ชมแม่กำลังกินน้ำแดงอยู่เนาะ ก็เห็นน้ำแดงผุดไปผุดมาอยู่นะท่านผู้ชมแล้วก็ เห็นหลอดนะท่านผู้ชมยังสั่นไหวอยู่นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม แม่ตะเคียนทองท่านก็กินน้ำแดงกันอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตอนนี้เนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม แม่ตะเคียนทองท่านดูดน้ำแดงอยู่เนาะเดี๋ยวให้แม่กินน้ำแดงเสร็จก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ